วันสันติภาพสากล กับงานด้านมนุษยธรรม โดยสภาสหพันธ์สันติภาพสหประชาชาติ UNPKFC International Day of Peace with World Humanitarian Actions
ณวันนี้คือทางท่านสอนพงศักดิ์สุวรรณปรุง ผู้ตรวจ ราชการสำนัก นายกรัฐมนตรีได้เสนอขอสถานที่ขอจัดกิจกรรมร่วมกับทางวัดโพในการแจกอาหารพร้อมกับสิ่งของแห้งอีกสามร้อยชุด ให้กับผู้ยากไร้ ผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า มาณในวันนี้โดยการเดินทางทางเรือ
ดร.อภินิตา ชัยชนะ ประธานสภาสหพันธ์สันติภาพสหประชาชาติ UNPKFC และนายสรพงศ์ศักดิ์ สุวรรณปรุง บิ๊กหมอก ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการด้านเศรษฐกิจ สำนักปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี และที่ปรึกษาบอร์ดบริหาร UNPKFC พร้อมทั้งผู้บริหาร และจิตอาสาร่วมมอบอาหารสด และอาหารแห้งหลายร้อยชุด เพื่อบรรเทาผู้ได้รับอุทกภัยน้ำท่วม ในวิกฤตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลให้หมู่บ้านและถนนหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ น้ำเอ่อท่วมสูง โดยเฉพาะในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมในเขตส่งออก น้ำท่วมขังสูงกว่า หนึ่ง เมตร โดยคณะที่มาร่วมงานได้ช่วยลำเลียงน้ำ อาหาร และสิ่งของใช้จำเป็นต่อชาวบ้าน โดยทำการมอบสิ่งของในพื้นที่ยากลำบากทางเรือ ที่รถไม่สามารถเข้าถึงในพื้นที่ละแวกดังกล่าว ต่อมานายสรพงศ์ศักดิ์ สุวรรณปรุง และพระครูปลัดชาตรี เจ้าวาดวัดโพธาราม ได้นำคณะ UNPKFC เข้าเยี่ยมมอบข้าวสาร อาหารแห้ง และสิ่งของใช้จำเป็นให้กับผู้ป่วยติดเตียง พร้อมกับให้กำลังใจ และรับฟังปัญหาผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ดร.อภินิตาชัยชนะกล่าวว่า เนื่องจากได้ทราบข่าวถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ยากลำบากในพื้นที่บางปู จึงได้ประสานนายสรพงศ์ศักดิ์ สุวรรณปรุง หรือบิ๊กหมอก จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งได้ร่วมงานกับท่านหลายครั้งที่ผ่านมา ทางสภาสหพันธ์สันติภาพสหประชาชาติ จึงได้เข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่ รู้สึกยินดีทุกครั้งที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ที่เดือดร้อนไม่มากก็น้อย ในทุกๆวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี ก็เป็นวันสันติภาพสากล องค์กร และหน่วยงานต่างๆทั่วโลกก็จะมีการจัดกิจกรรมดีๆขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญของการหยุดใช้ความรุนแรง และร่วมมือกันสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นทั่วโลก ซึ่งกว่าจะมีวันสันติภาพโลกขึ้นมาได้นั้น ต้องผ่านเหตุการณ์ความรุนแรงมามากมาย ผู้คนต้องล้มตายเป็นจำนวนมาก ดังนั้น วันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญมากอีกวันหนึ่ง ทาง UNPKFC ได้จัดกิจกรรมลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพราะสถานการณ์โควิดในประเทศไทย ทุกคนต่อสู้ไวรัสอย่างเท่าเทียมกัน เหมือนการเผชิญสงครามกันอยู่แล้ว แต่ที่น่ากลัวกว่าคือการต่อสู้กับเชื้อไวรัสที่มองไม่เห็น ขอให้รักษาใจให้ดี มีสติ และอย่าสิ้นหวัง ในฐานะสภาสหพันธ์สันติภาพสหประชาชาติ และเป็น partner แพลตฟอร์ม เอส ดี จี เอส ที่สนับสนุนเป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืนในกรอบของสหประชาชาติ และเป็นปีที่เริ่มทศวรรษแห่งการลงมือทำของเรา เรายังคงยืนหยัดช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เรามีพันธมิตรระดับนานาชาติที่ทำงานด้านมนุษยธรรม ที่สนับสนุน UNPKFC ตลอดจนภาครัฐ ภาคเอกชน
วันนี้นอกจากจะเป็นวันที่เราจะมาช่วยเหลือผู้ที่ เกิดอุทกภัยนะคะ หรือว่าผู้ที่เดือดร้อนไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์โควิด ที่มีปัญหาซ้ำซากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ไฟไหม้นะคะ น้ำท่วมโควิดซ้ำซ้อนนะคะ วันนี้เราได้มาเห็นความยากลำบากและความเดือดร้อนนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการนะคะ ท่านสอนพงศักดิ์สุวรรณปรุงนะคะ หรือบิ๊กหมอกค่ะ ที่ได้มาบอกข่าวนี้ให้กับทาง UNPKFC ได้ทราบว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่คนเข้าไม่ถึงนะคะ บางที่น้ำลึกเป็นเมตรๆนะคะรถเข้ามาไม่ถึงความช่วยเหลือเข้ามาไม่เพียงพอ วันนี้คณะเราได้มาเห็นแล้วก็รู้สึก รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยยังหยุดไม่ได้ยังจะต้องทำต่อเนื่อง แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเท่ามากเท่าที่จะช่วยได้
จึงขอขอบคุณ partner ที่เป็นส่วนหนึ่ง และสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมของ UNPKFC ไม่ว่าจะเป็น Prime Minister Office Thailand Vision Nepal ยู เอ็น ดับเบิลยู พี เค Thailand Chapter Thai Nepali Association ที เอ็น เอ Hand That Help Humanity Ghana United Nations Association Europolis Federation United Force International International Institute of Influencers International Human Rights Defender Foundation ยู เอ็น ยู จี พี นี่คือพันธมิตรแค่ส่วนหนึ่งของ UNPKFC เท่านั้น ดร.อภินิตากล่าว นายสรพงษ์ศักดิ์สุวรรณปรุง บิ๊กหมอก ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการด้านเศรษฐกิจสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และเป็นที่ปรึกษาบอร์ดบริหาร UNPKFC กล่าวว่า เนื่องจากเป็นที่ปรึกษาผู้ตรวจและอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบไม่เคยนิ่งนอนใจที่เห็นชาวบ้านจังหวัดสมุทรปราการ ได้รับผลกระทบมีความทุกข์ร้อนใจ ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ น้ำท่วม ในช่วงสถานการณ์โควิด เสมือนผีซ้ำด้ำพลอย ในฐานะผู้มีส่วนดูแลในพื้นที่ ขอกล่าวขอบคุณสภาสหพันธ์สันติภาพสหประชาชาติ และพระครูปราชาตรี เจ้าวาดวัดโคธาราม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามามีส่วนร่วม และให้การสนับสนุน บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน และชาวบ้านทุกครั้งที่ร้องขอ และผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายที่มาช่วยกัน รู้สึกมีความปลื้มใจที่ได้เห็นน้ำใจคนไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะ ยู เอ็น นะครับที่มาเห็นความเดือดร้อนของชาวจังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางบ่อตำบลบางเพรียงนะครับตั้งแต่ผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับแล้วก็ตั้งแต่ไฟไหม้คราวที่แล้วก็มานะครับอันนี้ยังติดตามมาช่วยเหลือชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ถือว่าเป็นวันดีแห่งหนึ่งนะครับที่พวกเราได้มาร่วมกันอีกหนึ่งรายการนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทาง ยู เอ็น เนี่ยได้ไปกับผมหลายครั้งแล้ว UNPKFC นะครับได้เดินทางไปแจกแล้วก็ไปช่วยเหลือโดยตลอดนะครับรู้อยู่แล้วอย่างหนึ่งว่าในจังหวัดในประเทศไทยเราเนี่ยมีเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับยังต้องให้ท่าน ยู เอ็น ทั้งหมดครับ UNPKFC พร้อมประธานให้แข็งแรงนะครับเพราะเราจะต้องเดินทางกันไปอีกหลายจังหวัดนะครับแล้วต้องการคนอย่างพวกเรานะครับมาช่วยเหลือสังคมไทยเรา
และจะยังดำเนินการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องไม่หยุด จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและเบาบางลง นายสรพงศ์ศักดิ์สุวรรณปรุง หรือบิ๊กหมอกกล่าวทิ้งท้าย